ก็หวัดดีหวัดดีนะครับอ่าหวัดดีทุกคนนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาเล่ อ่าเขียนแปลนไว้นะครับแผนแผนที่ว่า อ่าดัดแปลงมาจากคอกแพะนะครับ นี่นี่เดิมเป็นคอกแพะเก่า นะครับแต่เมื่อกี้ผมก็ได้วัดแผนนะครับ จะออกมาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคอกแพะเก่านะครับแต่ว่า อ่าผมว่าดัดแปลงมาเป็นอ่า ทำขนำนะครับหรือว่าบ้านหลังแรกในชีวิตของผมก็ว่าได้นะครับนี่ดัดแปลงมาจากคอกแพะนะครับ อ่านี่เป็นคอกแพะเก่านะครับตอนนี้ไว้อ่าเก็บของ นิดๆนะครับ อ่าก็เลยว่าอ่าก็คือเดิมเดิมคอกแพะนี้คือผมทำมาเล่นๆแบบนั้นแหละ ถึงทีนี้มัน มันก็อ่าทำเล่นนะเนาะ ก็ถึงกับทีนี้ถึงมาเอาแปลน มาเอาแบบนี้เลยก็คือเขียนเองเนาะ เพราะว่ามือสมัครเล่นนะเนาะ อันเลยเขียนเองคือทำเองแบบนั้นแหละหนึ่งสมองสองมือแบบนั้นเลย ถึงถึงยกใบยกตรงนี้มันต่ำใช่ไหมเดิมเดิมน้ำมันท่วมตรงนี้ ครั้ง นั่นเลย ตรงนี้เลยผมไหวเอาแปลนนี้เลยนี่ อ่าแปลนนี้ ก็ว่ามาทำบนนี้เลยอ่ะอ่า ว่ามันทำบนนี้ไม่รู้ยกไปตรงไหนหญิง นั่นเลย ว่ามันทำตรงนี้เลย นั่นเลยผมก็ เริ่มเริ่มค่อยๆตั้มมันนะคือว่าหนึ่งสมองสองมือคนเดียว นั่นเลยถึงไม่รู้ว่าดัดแปลนนี้จากนี้ อ่านี่คือดัดแปลงมาจากคอกแพะ ถึงทีนี้ต่อเดียวเรามาอ่าอาจจะขยายมันสักนิดนึงนะ อาจจะขยาย ถึงอาจจะอ่าน้ำนี่ละถ้าว่าร้อยลิตรกี่กันน่าจะเปิดมองน้ำ อ่ากัน นะครับ อ่าก็ว่าไม่รู้ทำตรงไหนดีถ้าทำตรงนี้นกอู้รักอีด เบียวรักอีดถ้าทำไปตาหน้าแต่เดี๋ยวห้องน้ำมันอยู่หน้าบ้านเขาลาว ผมก็ไม่รู้ทำเปื้อกัน ดินมันยังอยู่อีดนึงก็ง่ายเนาะ ไม่รู้ทำเปื้อเนาะเราเกิดมาจนเนาะ อะไร ถึงดินมันยังอยู่อีดนึงนี่พี่น้อง มันมันมีอยู่ประมาณห้าเมตรตึงแปลนนี้ แปลนแปลนนี้พี่น้องแปลนแปลนนี้ นี่ผมตัดมาจากคอกแพะ ครับครับหวัดดีครับ อ่าคุณแจ็คกี้มาไม่รู้นะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกถึงผมมันดัดแปลงมาจากอ่า ดัดแปลงมาจากคอกแพะนี่เลยพี่น้องนี่ ถึงเสาความกว้างนานๆมันมันสามสามจุดสองใช่ไหมพี่น้อง สามจุดสองถึงที่นี้ หน้าดินหน้าดินที่ผมอีทำใช่ไหมตรงนี้พี่น้องนี่ อ่าตรงนี้มันมันไม่รู้ว่ากว้างแต่เลยนะ มันน่าจะประมาณห้า สี่ห้าเมตรนั่นแหละได้ ซึ่งว่าดัดแปลงจากนี้ ซึ่งต่อเดี๋ยวเพราะว่าแปลงแปลนที่ว่าเราวาดมันนะ ซึ่งซึ่งแปลนที่เราวาดไว้พี่น้อง ซึ่งทีนี้พอเราขยายนั้น อ่า พอเราขยายซึ่งไม่รู้ คือก็ความรู้เพิ่มเติมนะนะคือเพราะมัน อ่าไม่ไม่เคยไม่ไม่ใช่ว่าจบวิทย์วะไรมา คือว่า สมัครเล่นจริงๆนี่คือว่า ทำบ้านหลังแรกมานานแล้วพี่น้อง คือเกิดมานี่อายุสามหกแล้วไม่ไม่เคยมีบ้านนะ บ้านหลังแรกก็เป็นน้ำหลาพี่น้องเอ้ยนายดูแรงเพราะว่าเกิดมาจนนะทำเบื่อนะ ซึ่งน้ำซึ่งที่นี้ คือว่าไม่มีเบี้ยซื้อได้เลยคือว่า ว่าไปตัดไม้เองมานานแล้วประหยัดมานานแล้วพี่น้อง ซึ่ง <coughs> ว่าตัดไม้เอง ซึ่งงั้นเลยนี่ ซึ่งร่างกายไรนะว่าเดี๋ยวรอ รอรอไปรอรอรอไปที่เขาหาเสียงไอ้นี่ที่เขาเหลือกวันที่ยี่สิบแปดนี่คือว่าถ้าว่าบ้านเคยที่ว่าติดป้ายแล้วซึ่งไม่เอามันก็ไหวผมก็ได้เพราะว่าผมเหี่ยวมา กันฟ้าพี่น้องเพราะว่าไม่ไม่เบี้ยซื้อกองกันนะ ซึ่งถ้าไก่ไก่ให้อันก็ทำนิล่านะพี่น้องนะก็ติดต่อมาได้ก็คือว่า ฟ้าที่เป็นฟิวฟิวเจอร์บอร์ดที่ว่าก็ว่าเสียงกันพี่น้อง อันเลยซึ่งทีนี้มันไม่ได้ใช้การใช่ไหม ซึ่งผมว่าข้อมาติดมานานแล้ว ซึ่งซึ่งช่วงนี้ผมก็ทำไม่เป็นก็พอได้ซื้อแล้วขี่บัสใช่ไหม ซึ่งลุ่มนี่ก่อยก่อยจางก็คุดเลยพี่น้อง ขุดเองนาไม่เป็นเลย ซึ่งเดิมๆมันเป็นฟ้าทั้งที่เลยพี่น้อง นั่นเลย ซึ่งทีนี้ผมน่าว่าไม่เบียดซื้อทั้งที่ซึ่งทีนี้ คือว่าบ้านเคยที่ว่ามีฟิวเจอร์บอร์ดที่ไม่เอาแล้วพี่น้องไปโฆษณาเลย คือคือติดต่อมาให้ผมได้นะก็อยู่แก่ๆนะสตูนี้นะ คือว่าผมต้องการแบบมาทำฟ้าพี่น้องอันเลย ถึงเศร้าไรไม่ปื้มมาคือว่าผมก็ขึ้นไปตัดได้นะในในป่านะ อันเลยเพราะว่าผมขึ้นไปตัดได้แบบนั้นเลย ซึ่งทีนี้เลย เพราะว่าเรายกหน่วยนี้ขึ้นมาบนนี้มันก็ไม่ได้พี่น้องใช่ไหมมันมันอันนี้งองไหวข้องงองเก็บข้องเร็ว แต่ก่อนเดิมมันเลี้ยงแพะแล้วซึ่งเลี้ยงแพะไม่ขึ้นนะพี่น้องอันเลยเราตรวจสอบวิ่งแพะตายเม็ดแบบนั้นนะน้ำท่วม อ่าซึ่งแบบผมนี่ไม่ไม่เหมาะกับ เลี้ยงแพะกันเลยพี่น้อง อันเลย ซึ่งงั้นแล้วบ้านก็มี อะไร ฟิวเจอร์บอร์ดรายๆนะอืมฟิวเจอร์บอร์ดรายๆจะดีมากเลย เพราะว่าผมจะได้มากันนี่เลยพี่น้องนะนี่นี่ นี่ดีว่าผมวัดแปลนเลยนะ อืม คือว่าทำตามแผนนี้เลยพี่น้อง อันเลย คือว่าช่วยก็ดูอากันเป็นกำลังใจให้มันเสร็จอ่ะพี่น้องนะ จะได้อยู่น้ำสักที่เองนะพี่น้องนะ นั่นเลย นี่ผมว่าทำตรงนี้ ตรงนี้มันนักอู้คนกลางบ้านเลยพี่น้องวิว ซึ่งผมว่าไปทำฐานะว่าทำฐานะห้องน้ำอยู่หน้าบ้านก็หลาวโบหลาว นั่นเลยไม่รู้ทำผือกันนี่บางทีเมื่อนี่ลมเลิกโครงการ พอถึงบอกไปชาวบ้านมันได้ช่วยหลาว แป้งหลาวไม้เบี้ยหลาวเราคนจน นั่นพี่น้องนั่นแหละ นั่นแหละ ลำบากพี่น้องฝาป้า นั่นแหละ ทีนี้อันเลย ลำบากนักผม เราพยายามนะพี่น้องนะก็ นั่นเลย พยายามกับพี่น้อง พยายามคือว่าน้ำรังเรกนะทำเปือนะเป็นบ้านหลังเล็กก็ว่าได้ นั่นเลยคืออยู่บ้านเพื่อนก็มาตลอดนะพี่น้องคือ อ่า น้ำนี่ละเลยนะตาเจ็ด คือผมก็หน้าว่าหลายวันบอกว่าเสามันต้องจ่ายเสาหลายโดนนะพี่น้อง นี่ ต้องจ่ายเสาประมาณหนึ่ง สองสาม ตามตามนี้พี่น้องเสาสาม เสาสามโดนนะพี่น้องนะ เสาสามโดน เสาสามโดน ซึ่งกับหมายด้านไม่มีหลามเราหมายมาก ก็ ยังมั่งหมายมากหมายมากหมายเรียบหรือว่าหมายไปนะพี่น้องนะ หมายไปซึ่งร่างกายนี่ผมว่าชอบคิดเล็กอ่อน อ่าแต่ว่าตอนนี้ถ้าได้เต้นเต้นทหารนั้นดีเลยแล้วคือโยแกกัดไปก่อนนะพี่น้อง ได้เต้นทหารนึงกับบูบูบูนั่นนักอีก ซึ่งนอนในเต้นทหาร ก็ป้านเหมือนกันพี่น้อง มันก่อยกุดลุ่มขี้พี่น้อง อันเลย กุดลุ่มขี้พี่น้อง อ่ากุดลุ่มขี้ คือว่ากุดลุ่มเนี่ยกุดลุ่มตามนี้พี่น้องซึ่งก็ขี้ อันเลย มันก่อยกว่าหลาวเนี่ยไก่บ่อยจากแป้งโซล่าเซลล์มั่งดีเลยนี่พี่น้อง ได้แป้งโซล่าเซลล์นี่น้ำนี่ละเลยนี่ อ่าดูคนจนๆนี่พี่น้อง ได้แป้งโซล่าเซลล์ดีเลยนั่นเลย อืม นี่คือว่า ครับก้าวข้ามมาแล้วช่วยช่วยแช่มั่งนะช่วยแช่มั่งเพราะว่ากำลังสร้างพี่น้องกำลังสร้างน้ำนะครับ ซึ่งทีนี้ถ้าเคยบ่อยจากโซล่าเซลล์มันก็ดีแล้วนะเพราะว่า อืมมันก็ก่อยกว่ายากนี่คนจำน้ำมัน อันเลยก็ไม่ให้ก่อยกว่าด้วยพี่น้องเออ อันเลยถึงเสาเสานี่เดี๋ยวผมจ่ายสองมือกับหนึ่งแรง นะคือเสาผมจะจ่ายเสาประมาณหนึ่งสองสาม นะครับสามเสา แล้วก็อ่าคุณดาริดารินา ดารีนานะครับคุณดารีนา อ่าช่วยลองตามตามเลยผมเบิ่นเบิ่นใครที่ว่ามีฟิวเจอร์บอร์ดเป็นฝ้านั้น ก็บริจาคมาได้นะเพราะว่าผมต้องการทำเป็นฝ้าครับเพราะว่าคงไม่มีอ่า อ่างบประมาณที่จะไปซื้อสร้างสีนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงประหยัดนะครับ อ่าประหยัดเลยช่วงนี้คือทำปือได้ทำน้ำแบบใช้แรงไม่ออกเบี้ยบ้านกันพี่น้องไม่รู้พอเป็นไปได้ไหมเนาะ อันเลย อ่าคือถ้าก็เห็นดูก็แล้วแต่นะพี่น้องนะฟิวเจอร์ที่ว่าอยู่กลางทางพี่น้องที่เขาไม่เอาเร็ว นี่ผมมีมา นั่นเลยนี่ มามามาทำเป็นกันฟ้าพี่น้องนี้ผมเขียนแปลนนี้ เขียนมาจากอันนี้เลยเขียนมาจากกอกเปะเก่านะพี่น้องนะเดิมๆนะ อันเลย ซึ่งดินนั่นดินนั่นเขาให้พี่น้องเออ น้ำนี่ละเลยนะดินเขาให้ได้ยกบ้านยกน้ำไปก่อนนะพี่น้อง อันเลยซึ่งถ้าใครที่ว่าเออมีฟิวเจอร์บอร์ดเรื่อๆนะครับ อ่าหรือว่าอ่าฟ้าอะไรก็ได้นะพี่น้องนะฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้บอกว่า ถ้าฟ้าไม่ไปนี่ดีเลยเพราะว่าถ้าเสริมแป้งพี่น้องผมไม่อยากออกเบี้ยประหยัดถ้าใครให้ก็ทำดีแล้วนะพี่น้องนะเอาเป็นนี่ เออให้มันหยกหยกเซ็ตไปก่อนนี่พี่น้อง ได้มีบ้านหลังแรกในชีวิตกับเขารักที่นะพี่น้องนะ ถ้าใครที่ว่าบ่อยจากแป้งโซล่าเซลล์มันก่อนทำดีละนะพี่น้องนะ อันเลย อ่าเพราะว่าน้ำนี่มันข้อไฟฟ้าไม่ได้พี่น้อง อันเลยซึ่งรวมไรนี่เดี๋ยวก่อยจ้างเอาคุดพี่น้องเออเดี๋ยวก่อยใกล้ละมุนไปเอา ซึ่งก่อยเอาเบี้ยไปจ้างก็คุดลุ่ม ทำบ้างพี่น้องฝ่าป้า อะไรคือว่า ทำเองพี่นี่พี่น้องไม่ไม่ไม่จ้างสั่งไม่ได้ไม่ไม่ประหยัดพี่น้องเล่ไงว่าเนาะ ประหยัดอ่า พยายามทำบุญก็ได้ให้ได้สิป่ะห้ามาด้วย ห้าในป่าเราพี่น้องนะซึ่งฟิวเจอร์บอร์ดนี่ก็เหลือกโซ่โตไรนี่ก็เหลือกอบตไรสักอย่างนี่ อันเลยถึงแต่ว่าเป็นป้ายที่ไปติดเบอร์หนึ่งเบอร์สองที่ว่าตั้งผ่านเนี่ย คือว่าพอเลือกตั้งเสร็จเลยเอาไม้พุ่งก็ได้พวกมีมากันเป็นฟ้าพี่น้อง ซึ่งตอนนี้จะได้ปีฐานนั่นดีไอ้จะได้ อ่า อะไรนะ อ่าเนี่ยฐานข้ามมาพอดีเลยนี่ อ่าถ้าว่าได้ใครที่ว่าให้เอ็นดูผมมัน ให้มุงฐานนะพี่น้อง มุงฐานก็ได้คือว่านี่ผมจะเอามาตั้งก่อนนี่ คือตั้งก่อนถึงกุลุ่มขี้พี่น้องนี่ คือกุลุ่มขี้คือกุลุ่ม กุลุ่มนึงขี้พี่น้องเพราะว่ามันไม่มีส้วมใช่ไหม ลำบากพี่น้องเออป้าป้าคือประหยัดนะ อ่าอย่าเรียกว่าลำบากเรียกว่าประหยัด คือทำเพื่อก็ได้คุณอะไรวะ ฟ้าตัวนี้นี่แหละเออ อันเลยแต่ว่ามีเปตานะ อ่าก็ผมยินดีรับนะเปทหารบอกว่าผมจะเอามาตั้งตรงนั้น ซึ่งทีนี้ผมก็ทำร่างกาเอาเลยพี่น้อง ก็ทำร่างกาตามแบบแบบนี้นะแต่ว่ามันอาจจะไม่มีพื้นก่อนแต่ว่าคือ ทำร่างคาเบื้องต้นนะพี่น้องนะ แล้วก็ได้อ่า อ่าเปทานนะพี่น้องนะ เอ๊ะไม่ใช่ว่าเปทานแล้วผมเล่งปลาพี่น้องเขาเรียกอะไรเลยที่เวลาเราไปไปดอยอินทนนท์เลยถึงก็เขากลางอ่ากลางเต็นท์นั่นพี่น้อง อ่าได้เต็นท์ทหารอันทำนี่ละเลยพี่น้องเออก็ย้าย ให้ให้เต็นท์ทหารผมยินดีรับนะเพราะว่าผมยอมมากลางกลางเต็นท์ ถึงก็ทีนี้ตอนนี้ที่ต้องการอ่า ก็คือถ้าใครที่ว่าให้โซลาร์เซลล์ก็เอานะพี่น้องนะแผงโซลาร์เซลล์ อ่าซึ่งก็ทีนี้ส่วนมันคือทำอย่างทำไม่ทันนั้น แต่ที่นอนโกนนี้ตอนนี้ในไฟฟ้าเพราะว่าผมต้องใช้ไฟฟ้าผมต้องใช้เน็ต นะพี่น้องนะเพราะว่าผมต้องขายของนี่ไม่มีเน็ตมันบันเผือพี่น้องมันใกล้เบือลาไม่มีไฟ ไม่มีที่ชาร์จแบตได้ต้องการโซลาร์เซลล์ซึ่งส่วนมันผมคุลุมขี้พี่น้องนี่คุลุมขี้นี่ คุลุมขี้ป่ากล้วยป่าอะไรก็ได้อ่าคุลุมขี้พี่น้อง อะไรคุลุมขี้ อ่า คือว่าคนที่รวยนั้นเขาจะไม่ไม่ไม่รู้หรอกว่าคนจนนั้นมันปื้อพี่น้อง คนรวยมีบ้านเป็นสิบหลังพี่น้อง แต่คนจนบ้านทักหลังก็ยังไม่มีพี่น้อง นั่นเลย เออ ไม่ใช่ว่าใดนะพี่น้องประหยัดต้องเข้าใจนะคือว่าอยากทำแบบอ่าไม่ต้องออกเบี้ยพี่น้องอันเลย อย่าจับเสื้อมือเบาพี่น้อง นั่นเลย คือทำปือก็ได้คือว่า ใครช่วยเหลือได้ก็ช่วยนะพี่น้องนะ ทำปือแล้วนะเราเกิดมา มีแค่หนึ่งสมองกับสองมือ คนอื่นนู่นที่ก็ตารู้ว่าเรานู่นกะลุยพี่น้องเออ อ่ากะลุย อันเลย คือกะลุยนี่พี่น้อง คือแปลกแปลกเหมือนกันนะไอ้คนที่ว่าซื้อสมุนไพรไปเลยถึงเขาให้นะพี่น้องนะ เขาให้ถึงแต่ว่า เขาให้แต่ว่าเราไปช่วยชีวิตเขาหนึ่งชีวิต แต่ว่าพอรับมาในสภาพตัวเองนี่คือ บ้านอีมีก็บ้านอี บ้านอีอยู่ก็ไม่มีพี่น้อง อีทำน้ำก็ทำตามกระต้นกระเท่นแต่ว่าจะพยายามนะพี่น้องนะ นี่อันนี้ นั่นเลยพี่น้อง ช่วยๆกันนะพี่น้องนะ ตอนนี้คืออาศัยบ้านก็อยู่พี่น้อง นั่นเลย นี่ถ้าใครช่วยๆก็ อ่าก็ถือว่า ก็ได้ทำแล้วว่าพี่น้องนะ นี่ นี่จะได้หมูสารนี่สัก หลายหลายคนนี่มาช่วยทำมันนี่พี่น้องแป๊บเดียว ถึงทหารที่นี่มีนะผมมีบอกให้อ่าลองลองช่วยแชร์กันเลยทหารมันตั้งแต่ด่านนะพี่น้อง ลองมันมาช่วยผมยกเรายกไรนะนี่อ่า คนไม้น้ำนี่พี่น้องไม้บ้านนี่พี่น้อง อันเลย อันเลยพี่น้อง เต็มตา ไปตั้งด่านนู้นผมตั้งด่านทำไรไหม ลองนี่มาช่วยชาวบ้านนะอันเลยฝากฝากถึงนายกกันนะพี่น้องนะแชร์ถึงนายกที่พี่น้อง เอามาช่วยยกน้ำให้เซ็ตๆนี่ เห็นดูคนจนจนมั่งพี่น้อง นั่นเลย คืออย่าอย่าเล่งว่าจนว่าเล่งว่า ประหยัด คือว่าทำปือก็ได้ ไม่ไม่ต้องออกเบี้ยพี่น้องออกแค่สามโมง แล้วก็ส่งมือว่านะพี่น้องนะเดี๋ยวบอกว่าไม่เบี้ยเดี๋ยวพี่น้อง อ่าว่าฮกกันหลาแต่เดี๋ยวผมตกอ่า อ่า อะไรแล้วให้ข้อมูลเท็จอ่า อะไรบนคอมพิวเตอร์คือว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะพี่น้องนะ มีแต่ว่าต้องการประหยัดนะ เรียกว่าก็ช่วยเหลือเรามั่งเวลาเรา อ่าลำบากนะพี่น้องนะแต่ว่าสิ่งที่อ่าเราขอความช่วยเหลือได้ก็คือข้อดูอาพี่น้องข้อแต่ล้ออย่างข้อแต่มนุษย์มนุษย์ขี้มิ้นพี่น้องเออมันไม่ช่วยหรอกเออมันอย่างแต่ซ้ำเติมพี่น้องเออ นั่นเลยคือว่าผมนี่ช่วยคนมาให้ให้รักษานะกับสมุนไพรแต่ว่านี่นี่ตอนนี้ผม ก็ไม่ได้ก็ความช่วยเหลือจากใครนะแค่ออกมาบอกว่าเออช่วยก็ดูอากันนะครับใครมีฟิวเจอร์บอร์ดก็ช่วยช่วยใครมีโซลาร์เซลล์ก็เอามาได้ นะครับพี่น้องบอกว่าต้องการไฟฟ้าพี่น้อง มนุษย์ต้องการไฟฟ้าพี่น้องอ่า ไฟฟ้านะครับพี่น้องนี่นี่เป็นผมทำน้ำ ไม่รู้จ่ายงบสักกี่บาทได้พี่น้องมีอยู่สี่ร้อยตอนนี้ คือว่าเบียร์สดอย่างสี่ร้อยนะพี่น้องนะ ป้าป้า อะไรซึ่งผมไหวทำแบบว่า อ่าไม่ออกเบี้ยนะ อะไรนี่ ก็ลองเล่นนะพี่น้องนะก็ หนอนุกๆกันนะพี่น้องนะ ไก่ไก่ไก่เจียดกันแต่ว่าคือ ก็พยายามนะพี่น้องนะให้เสร็จนะน้ำหรือว่าบ้านหลังแรกของผมนะ ก็ช่วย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 แจ้ถึงนายกนะเพื่อนายกเอาทหารมาช่วยช่วยยกยกไรมั้งนะ บางทีผมนึ่งระมองร่องมือมันอาจจะชาเพราะว่าผมประหยัดคือว่าไม่จ้างฉังนะพี่น้องทำเองบ้าบ้า อะไรพี่น้อง ก็เลยเลยนะ โอเคนะครับสำหรับอ่าวันนี้ก็ อ่าเพียงแค่นี้ก่อนนะครับคนดี ช่วยสมุนไพรไปเร็วก็ก็ให้ไวๆพี่น้องสุขภาพแข็งแรงอ่ะ ให้ดีเลยก็อ่าฝากบอกต่อกันนะพี่น้องนะ อันเลยซึ่งคนนี้ให้เร็วหันลบมาเลยคนนี้อยู่ข้างล่างมั่งที่ก็ลำบากนะพี่น้องนะ อันเลย แต่ว่าไม่ได้ก็ความช่วยเหลือจากใครนะแต่ว่าก็ดูอ้างก็ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เพราะว่ามนุษย์ขี้มิ้นพี่น้องอันเลย คือว่าอัลลอฮ์ตอนนั้นที่ช่วยเราได้พี่น้องเออ โอเคนะพี่น้องนะ สลามอะลัยกุมพี่น้อง